ลูกมาอยู่ที่กรุงเทพได้ประมาณ6 เดือน ตอนนั้นลูกอายุเพียง16 ปี ก็ได้รู้จักกับสามีคนแรก ในตอนนั้นลูกคิดว่าผู้ชายคนนี้ใช่เลย ใช่แล้วสำหรับลูก แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ดูวิบากกรรมเขาไปบังคับนะ เขาบอกกับลูกว่า ตอนนั้นเขาไม่มีเงินเลย อยากให้ลูกช่วยเขาหน่อย โดยการไปนั่งคุยกับไอเฮีย ที่เขารู้จัก และเฮียจะให้เงินมาแค่เพียงไปนั่งคุยเท่านั้น ตอนนั้นลูกก็คิดว่าก็แค่เพียงนั่งคุยอย่างเดียว ไม่เห็นจะเสียหายอะไร ก็เลยไปตามที่เขาบอกนี่แม้เวลากรรมมันบันดาล แต่สิ่งที่ลูกเจอก็คือ เฮียพาลูกไปที่โรงแรมม่านรูด ล็อกกลอนประตูแล้วก็ข่มขืนลูก พอเสร็จเฮียก็ให้เงินลูกมาเพียง 3,000 บาท ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ลูกเสียใจมาก ลูกจึงหมดรักหมดเยื่อใยกับสามี คนที่ลูกเคยบูชาและได้ตัดใจจากสามีไป หลังจากนั้นลูกก็ได้มาเจอเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง เขาบอกลูกว่า เขามีงานสบายๆให้ลูกทำงานนี้ไม่ต้องใช้สมอง ออกแต่แรงกับพูดจาเพราะๆแค่ พูดจาเพราะๆรายได้ก็งามแล้ว โอ้โห แค่เพียงแต่งหน้าแต่งตัวให้สวยๆพูดเพราะๆแล้วก็นั่งยิ้มๆติดเบอร์ในตู้กระจก แค่นี้เองแหละ ก็จะได้เงินมาอย่างสบาย ซึ่งก็คืออาชีพ หมอนวดนั่นเอง จากจุดนี้ทำให้ชีวิตของลูกเปลี่ยนไปอีก ลูกเริ่มติดทั้งยา ทั้งบุหรี่กัญชา ยานอนหลับงอมแงม การทำงานแบบนี้ลูกต้องรับแขกวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า4 คน ทำทั้งปี365 วัน คูณก็หมายความจะต้องเจอแขกไม่ซ้ำหน้า 1,460 คนต่อปี ถ้าทำ5 ปีก็เอา5คูณ5 4 20 5 1 5 เป็น 7 ก็ 7,000 กว่า ไม่ซ้ำกัน ถ้าซ้ำกันก็เหลือ 5,000 และรายได้ที่ได้รับนั้นมากกว่า 5,000 บาทต่อวัน ซึ่งมากพอเหลือกินเหลือเที่ยว เหลือซื้อยาเสพติด ตอนที่ลูกเริ่มงานนี้ลูกมีอายุเพียง17 ปีค่ะ งานแบบนี้ทำให้ลูกต้องหลอกลวงเอามาแล้ว เพื่อเอาเงินจากบรรดาผู้ชายทั้งหลาย ลูกทำงานนี้อยู่4 ปีเต็ม ตอนนั้นมีความสุขกับการเสพยามาก แล้วก็มีความสุขกับการได้หลอกแขกไปวันๆที่ลูกต้องผิดศีลข้อ3รวมทั้งอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเพราะกรรมในอดีตลูกเกิดเป็นผู้ชาย อยู่ในตระกูลที่มีฐานะดี แต่มีนิสัยเจ้าชู้ ชอบจีบผู้หญิงและชอบเที่ยวกลางคืน ใช้บริการหญิงโสเภณีในยุคนั้นทั้งๆที่มีครอบครัวแล้ว ทำให้ไม่ใส่ใจครอบครัวตัวเองเพราะมีหลายบ้าน จึงทำให้ครอบครัวน่ะ เดือดร้อนทุกครอบครัว อีกทั้งคบคนพาล ทำให้มั่วอบายมุขแล้วก็เลิกไม่ได้ เพราะถูกชวนอย่างสม่ำเสมอ ใจก็เลยหมกมุ่นอยู่กับพวกนี้ เมื่อใกล้จะละโลกใจก็หมองมาก คตินิมิตดำมืด ตายแล้วก็ไปเกิดในมหานรกขุมสามทันที นี่ โดนนายนิริบาลอมิโต้ เฉาะ อุปกรณ์ แบบเฉาะมะม่วง จนตายอย่างทรมาน ชุดถัดไป ถูกนายนิริบาลเอาแผ่นเหล็กมีรู และยื่นอุปกรณ์โผล่ไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ปล่อยใบมีดคล้ายกิโยติน ฉิบ เฉือนอุปกรณ์ที่ยื่นออกมาจนขาดกระเด็น ตายอย่างทรมาน ต่อมา <laughs> นายนิริบาลเอาคีมเหล็กร้อน หนีบ อุปกรณ์ แล้วก็ ดึง <laughs> เหมือนถอนนะเหมือนถอนฟัน ออกมาทั้งยวง <laughs> มิสนิริบาล พ่นน้ำกามกรดขาว จากอุปกรณ์ใส่ร่างจนแหลกแล้วแป๋ว ตายอย่างทรมาน ต่อมามิสนิริบาลจับอุปกรณ์ เด็ด เหมือนเด็ดมะม่วงทิ้ง <laughs> บางนางก็เด็ดมาเคี้ยว กิน แล้วก็ถมออกมาเป็นต้น ตกในมหานรกอยู่นานเป็นกับ แล้วก็ไปตกขุมบริวารคืออุสธนรก ยกเป็น sample นิดหน่อยคือถูกนายนรีบาลจับโยนไปในธารน้ำกรดน้ำกามกรด ถูกสัตว์ใต้น้ำ ต่างๆคอยงับ แล้วไปโดนอีกหลายอย่างเป็นเวลายาวนานทีเดียว งับอุปกรณ์ เมื่อกรรมเบาบางแล้วก็มาอยู่ยมโลก โดยถูกปีนต้นงิ้วหนามเหล็กแหลมอีกยาวนาน จากยมโลกนั่นอยู่ในนั้นนานทีเดียวก็ข้ามมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์ชั้นต่ำเป็นหนอนอยู่ในส้วมอยู่นาน และพัฒนาเป็นสัตว์ชั้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆสัตว์สุดท้ายก็เป็นสุนัขตัวเมีย ในระหว่างที่เกิดเป็นสัตว์ชั้นต่างๆก็มีชีวิตเหมือนสัตว์ทั่วๆไป แต่วิบากกรรมมันจะมาเป็นชุดๆๆๆอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยทุกคนนั่นแหละที่มีวิบากกรรมอย่างนี้ นรกนี่เป็นของกลางนะ เป็นอินเตอร์ ในนั้นเนี่ยเหมือนโลกนี่ก็เป็นอินเตอร์ให้ มนุษย์มาอยู่ที่หลากหลาย เผ่าพันธุ์นั่นก็หลากหลายเผ่าพันธุ์ ที่ทำวิบากกรรมอะไรต่างๆทำกรรมต่างๆแล้วมันมีวิบาก ต่อมาเกิดเป็นผู้หญิงแล้วกรรมดาให้เป็นโสเภณีมาหลายร้อยชาติแล้ว ชาติก่อนนี้10 ชาติก็ยังเป็นโสเภณีอยู่แล้วได้ทำบุญกับหมู่คณะเมื่อพุทธันดรที่แล้วตอนอายุมาก ไอ้นี่ฝันเป็นตุเป็นตะนะ อย่าถือสากูไม่ใหญ่นะฟังเพลินๆเมื่อตายไปก็ไปเกิดเป็นยักษินีชั้นจตุมหาราชิกา เมื่อหมดบุญลงมาก็มาเป็นโสเภณีอีกชาติอีกในชาติต่างๆเรื่อยมา มากบ้างน้อยบ้างจนถึงชาตินี้